นี่คือการเห็นทะเลครั้งแรกของลินดูทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราสองคนกำลังสิเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดระยอง เป็นทริป one day trip เนาะค่ะ นี่ออกเดินทางตอน7โมงตรงพอดี <laughs> ตากล้องอะเราตั้งใจว่าสิออกเดินทางแต่เช้ามืดเด้ตื่นประมาณตี 4:30แต่งตัวไปแต่งตัวมา แต่งของเก็บนู่นเก็บนี่ สรุป7โมงตรงเป๊ะ <laughs> เช้ามืดไม่มีอยู่จริงหูเนี้ยลิ้นน่ะบอกแล้วว่า เออ ออกตื่นจากตี 5:30ก็ได้ดอกมั้งออกจาก6โมง7โมงก็ได้ดอกเพิ่นว่าบ่เพิ่นอยากออกแต่เช้ามืดว่าซั่นว่า วันนี้ลิ้นก็ลืมเนาะบ่ได้เก็บกล้องเก็บหยังแบบซั่วสิมาเช็คกล้องเช็คเมมกะนี่ล่ะบ่มีการเตรียมความพร้อมไว้นะ <laughs> มันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่มันบ่แม่นเหตุการณ์มันก็เลยแบบบ่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้จักเที่ย GPS มันบอกว่าเราสิไปฮอดตอน9โมง50นาที ระยะทางจากที่เราพักอยู่อะ ไปฮอด อีหยังเกาะเราสิไปอีหยังเกาะ <laughs> สิไปอันอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าไปแบบ one day trip เนาะ ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วน อุดรรัตยา นี่บรรยากาศขมุกขมัวขนาด ท้องฟ้าแบบมืดครึ้มก็จังสิฝนตกห้ามเฮานี่ล่ะเบิ่งดูวน ฝนสิตกห้ามเฮาแท้ๆล่ะนี่เบิ่งทรงแล้ว มีหลายคนเนาะถามหารถมอเตอร์ไซค์ของเฮาว่าน้องหายไปไสน้องบ่ได้หายไปไสเนาะค่ะลิ้นยังขี่ไปทำงานซุมื้อเพียงแค่ว่าเฮาบ่มีเวลาที่สิไปออกทริปแบบวันหยุดหลายๆมื้อคือจั่งแต่กี้เฮาก็เลยบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันก็เลยไปรถยนต์เพราะว่ารถยนต์มันสะดวกสบายกว่าแล้วมันก็เดินทางได้รวดเร็วกว่ากันเนาะค่ะแล้วอีกอย่างอะที่จริงพ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้ ขี่มอเตอร์ไซค์ปานใดเนาะแต่ว่าเราก็ <laughs> ยังขี่คือเก่า <laughs> เพิ่นเป็นห่วงเนาะแบบว่ายามไปไสมาไสจั่งซี้นะอยากให้เอารถยนต์ไปเวลาไปเที่ยวไปถ่ายคลิปจั่งซี้ อุ้ยลินบ่เคยมาทางด่วนทางนี้จักเที่ยนะนี่มึง รู้สึกแปลกตา พัทยาระยอง บางแสนชลบุรี ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ เกาะเสม็ดเกาะช้างบางแสน ระยอง อุ้ยไม่อยากสิบอกเลยว่านี่เป็นการมาเที่ยวทะเลครั้งแรกของลินนะ <laughs> การมาเที่ยวทะเลครั้งแรกของลิน ฝนตกหนักมากค่ะ ข้างหน้าแบบขาวโพลนเลย ค่อยๆไปนะคุณค่อยๆขับ แบบมันตกแรงมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ เนี่ยอีกนิดเดียวก็จะถึงหาดแล้วนะ อีก 21 กิโล เพื่อนบอกว่าให้ไปเที่ยวหาดแหลมเจริญก่อน แต่ตอนนี้คือ <laughs> เที่ยวกับฝนก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ยทุกคนลินเห็นทะเลแล้ว นี่คือการเห็นทะเลครั้งแรกของลิน ดูทุกคน ลินรู้สึกขนลุกดูดิ ดูขนลินลุก นี่ลินเห็นทะเลครั้งแรกดู ขนลินลุกอะโอ้ยดูดิดูดิ ขนลุกเลย ดูนี่ เราจะขับรถเลียบหาดกันแล้ว แต่ตากล้องเขาเคยมาทะเลอยู่นะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแปลกตาเท่าไหร่ ทุกคนลินอยากพาแม่มาเที่ยวมากเลย โอ้ย สวยอ่ะ อยากพาแม่มา ตอนนี้ลินกับตากล้องยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปหากินข้าวก่อน กินอะไรดีเนาะ เอากะเพรารวมทะเลค่ะ
เผ็ดไหมจ๊ะ
ไม่เผ็ดค่ะ ใส่พริกนิดเดียวค่ะ
เหมือนกันสองเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ข้าวไข่
จ้าแม่ข้าวไข่เจียว
ไปกินข้าวกันก่อน คลื่นแรงมากเลย
เป็นไงความรู้สึกครั้งแรก
ก็ร้อนแล้วก็เหนียวด้วย อันนี้เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะ มันอันตราย
ฝนตกแล้ว
โอ้ยฝนจะตกแล้วทุกคนดู นู่นฝนจะตกแล้ว ไปกันเถอะ ตอนนี้เฮามาแวะกันอยู่ที่ หาดแม่รำพึง ไปลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันค่ะทุกคนไปเลย